ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะ ลายโบราณดั้งเดิมค่ะ เออเป็นงานสามตะกอนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวอ้วนให้มาชมใกล้ๆเนาะ ผืนนี้ค่ะเป็นงานสามตะกอทอตีเกลียวค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ งานทอตีเกลียวสวยงามมากค่ะ เป็นลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะ เป็นโฮลค่ะ โฮลแปรคะนองค่ะพี่ๆค่ะนี่สวยงามมากนี่ค่ะ สีสันสดใสโฮลแปรคะนองโบราณดั้งเดิมค่ะพี่ๆค่ะ ทอแบบโบราณค่ะ สวยงามมาก ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องผ้าโบราณหรือผ้าโฮลนะคะพี่ๆค่ะคู่ควรเก็บมีเก็บไว้ค่ะพี่ๆค่ะเก็บสะสมเก็บไว้ได้ค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ สวยเด่นชัดมากโฮลแปรคะนองค่ะหนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ เป็นงานของจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะงานโบราณดั้งเดิมนุ่มลื่นพริ้วมากๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะผืนนี้ค่ะอ้วนมีแค่ผืนเดียวนะคะ เป็นงานลายโบราณค่ะนี่ใกล้ๆเลย นี่ค่ะทอตีเกลียวด้วยค่ะพี่ๆค่ะสวยมากนี่ค่ะ หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีให้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะอ้วนมีบริการจัดเก็บปลายทางให้พี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้วนขออนุญาตทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะสำหรับคลิปนี้อ้วนขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ